สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม สวนทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุ สอง ปีกับอีก สิบ วันนะครับ ทุเรียน แตกยอดดีมากนะครับ สวยมากนะครับ ทุเรียน ใส่ปุ๋ย ทางดินไปสามครั้งนะครับ ปุ๋ย ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับของหญิงงามนะครับ ใส่ สิบห้าวันครั้งนะครับ นี่ครับ แตกยอด ใบก็สวยดีนะครับ นี่ก็ฉีด ปุ๋ยทางใบด้วยนะครับ สิบวันครั้งนะครับ ทุเรียนใบสวยดีนะครับ แตกยอดต่อเนื่องเลยนะครับ ปุ๋ย ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดของหญิงงามนะครับ เพิ่งได้ลองใช้ปีนี้นะครับ ปุ๋ย ตาหญิงงามนะครับ ได้ผลดีจริงนะครับ ใบก็สวยใบ ยาวดีนะครับใบยาวใบใหญ่ดี ทางใบก็ใช้ สิบแปดสามสามแล้วก็ เขียวใหญ่นะครับของยีงามนะครับ แล้วก็ผสม ยาเพลี้ยยาหนอนแมลงนะครับ ฉีดสิบวันครั้งนะครับทางใบ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมเลยนะครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ